ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ สองร้อยห้าสิบแปด กล่องเครื่องมือ หม่านเป่าถือรากสีน้ำตาลดำอันนั้นเอาไว้ในมือด้วยความอยากรู้อยากเห็น ยิ่งมองเห็นเนื้อด้านในสีขาวๆ หม่านเป่าก็อดไม่ได้ที่จะยืดนิ้วออกมาแล้วจิ้มจิ้มมันดู ด้านเคอเคอเองก็สแกนพบเนื้อหาแผนผังพืชที่สูญพันธุ์ไปแล้วหรือพืชหายากอยู่หลายแผนผังที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ซึ่งมีข้อมูลปรากฏออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่บ้างว่ามันเป็นพืชชนิดใด แต่เคอเคอก็สามารถบอกกับหม่านเป่าได้อย่างมั่นใจว่า นี่คือพืชสายพันธุ์ของเชื้อรา น่าจะเป็นเห็ด กินได้ไหม นี่ต่างหากคือสิ่งที่หม่านเป่าสนใจ เคอเคอกล่าวตอบขึ้นอย่างไม่แน่ใจว่า ได้มั้ง หม่านเป่าวางชิ้นรากไม้สีดำในมือลง แล้วรีบไปจัดการหักส่วนที่เหลือที่เกาะติดอยู่กับตอไม้ออกมา จะกินก็ต้องพามันกลับบ้านไปก่อน ยำรวมก็อร่อยนะ อย่าลืมว่าส่วนเนื้อในของมันเป็นสีขาวมาก ดูแต่หัวมันซานเย่าที่เราเจอสิ ข้างในเป็นสีขาว มันอร่อยอย่าบอกใครเชียว สิ่งนี้เติบโตขึ้นมาตรงตอไม้ และมีอีกจำนวนมากที่เกาะอยู่ใต้ร่มใบที่แตกออกมาใหม่ของตอไม้ มานเป่าเคยนั่งหันหลังให้กับพวกมันอย่างไม่ใส่ใจมาก่อน อันที่จริงแล้ว แม้ว่ามานเป่าจะเห็นมันและใส่ใจจ้องมองมันก่อนหน้านี้นั้น แต่มานเป่าก็ไม่มีทางสงสัยเลยว่านี่คือเห็ดในตระกูลเชื้อรา เพราะมันดูเหมือนรากไม้มากจริงๆ ในตอนนี้เมื่อหม่านเป่าค้นพบแล้วว่าพวกมันเป็นเห็ดราชนิดหนึ่ง หม่านเป่าจึงตั้งใจเปิดใบไม้ออกดู จึงเห็นว่าพวกมันงอกเติบโตขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ครอบคลุมพื้นที่เกือบครึ่งตอไม้เลยทีเดียว หม่านเป่าจัดการดึงพวกมันออกมาทั้งหมดอย่างลวกๆ แล้วต้องการนำพวกมันไปใส่ลงตะกร้าไม้ไผ่ แต่เนื่องจากพวกมันมีจำนวนมากเกินไป นางจึงไม่สามารถถือมันได้มากในรอบเดียว นางจึงต้องหอบพวกมันกลับไปกลับมาถึงสามรอบ ในขณะนี้แม้ว่าเคอเคอจะเงียบมาก แต่มันเงียบเพราะยังวิเคราะห์สิ่งนี้อยู่อย่างจริงจัง ในช่วงสองปีที่ผ่านมา เคอเคอได้รวบรวมสายพันธุ์พืชที่สูญพันธุ์ไปแล้วเป็นจำนวนมาก จากการเก็บรวบรวมของหม่านเป่า และโดยทั่วไปแล้ว เคอเคอสามารถสแกนหาชื่อ และการใช้งานขั้นพื้นฐานของสิ่งที่ค้นพบได้ในทันที แต่สถานการณ์ในตอนนี้แตกต่างออกไป นี่เป็นครั้งแรกที่เคอเคอสแกนแล้วหาชื่อเฉพาะของสิ่งที่ค้นพบไม่เจอ นี่ถือเป็นสถานการณ์ที่ดีกับเคอเคอและหม่านเป่า สารานุกรมหลักจะให้คะแนนกับสิ่งที่ส่งเข้าไปสะสมในระบบแตกต่างกัน โดยอ้างอิงถึงบทบาทและความสำคัญของพืชเหล่านั้น ยังมีปัจจัยอ้างอิงที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือความขาดแคลนของพวกมัน สำหรับพืชที่สแกนออกมาแล้วหาไม่เจอว่าชื่อของมันคืออะไรนั้น ไม่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ไหน สารานุกรมหลักย่อมต้องให้คะแนนมากมายกับพวกมันอย่างแน่นอน หากสามารถให้รายละเอียดด้านสภาพแวดล้อมของการเจริญเติบโตที่สอดคล้องกับมันได้ด้วย คะแนนสะสมที่พวกสารานุกรมหลักจะมอบให้ย่อมไม่น้อยอย่างแน่นอน เคอเคอสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ แน่นอนว่าหม่านเป่าซึ่งคุ้นเคยกับระบบอยู่แล้วก็สามารถเข้าใจได้เช่นกัน ดังนั้นหม่านเป่าจึงตื่นเต้นมาก หม่านเป่าจึงหาใบไม้ขนาดใหญ่หลายใบมาวางเอาไว้ตรงนั้น จัดการกวาดดินบางส่วนรอบๆตอไม้อย่างระมัดระวัง และส่งเข้าไปเก็บเอาไว้ในระบบของเคอเคออย่างเงียบๆ แล้วมองจ้องไปที่ตอไม้แข็งโป๊กนิ่งๆอย่างครุ่นคิด เคอเคอกล่าวขึ้นว่า โฮส ในสารานุกรมหลักกำลังจัดงานส่งเสริมการขายอยู่ ไปซื้อชุดเครื่องมือเก็บรวบรวมกันเถอะ เฮ้ เคอเคอ ไม่ใช่เจ้าเคยบอกหรอกเหรอ ว่าชุดเครื่องมือเหล่านั้นไม่สามารถเอาออกมาภายนอก ไม่อย่างนั้นมันจะเปิดเผยตัวตนของข้าได้อย่างง่ายดายนะ ไร้สาระ ก็โฮสเล่นอยากได้เครื่องมือเหล่านั้นไปช่วยในการทะเลาะต่อสู้กับไปซ่านเป่านี่นะ ถ้าข้าไม่พูดไปแบบนั้น เกิดโฮสซื้อชุดเครื่องมือแล้วเอาออกไปต่อสู้กับไปซ่านเป่า แล้วเกิดฆาตกรรมผู้คนขึ้นมาจริงๆล่ะ ไม่อยากถูกเปิดเผยก็ต้องถูกเปิดเผยแล้วไม่ใช่เหรอ เคอเคอจึงกล่าวขึ้นว่า ข้าสามารถจัดหาเปลือกนอกที่กำบังให้โฮส และเปลี่ยนรูปร่างของเครื่องมือให้เป็นรูปแบบของยุคนี้ได้ อันที่จริงเป็นเพราะว่าโฮสเริ่มโตขึ้นแล้ว เคอเคอมั่นใจว่าโฮสจะไม่ชักเอาเครื่องมือเหล่านี้ออกมาเพื่อต่อสู้เอาชนะ เมื่อโฮสทะเลาะกับไปซ่านเป่าในครั้งต่อไปแล้วต่างหากเล่า แน่นอนเคอเคอจะไม่พูดความจริงตรงๆแบบนั้นหรอก หมานเป่าไม่ได้สังเกตเห็นถึงความคิดที่แท้จริงในใจของเคอเคอเลย นางเหลือบมองไปยังคะแนนสำหรับซื้อกล่องเครื่องมือที่เคอเคอแสดงให้ดูโดยตรง มันต้องการคะแนนน้อยมากจริงๆ ใช้แค่เก้าคะแนนก็ซื้อได้แล้ว หมานเป่าเบิกตากว้าง นางจำได้ว่าครั้งก่อนที่นางต้องการซื้อ มันยังใช้คะแนนตั้งเก้าสิบคะแนนอยู่เลยไม่ใช่เหรอ หมานเป่าเกาหัวแกรกๆ แล้วถามเคอเคอขึ้นอย่างไม่แน่ใจเล็กน้อย แสดงราคาผิดพลาดหรือเปล่า โฮส มันลดราคาลงแล้ว ไอ้ยา ของดีมีน้อย ลดราคาอย่างบ้าระห่ำจริงๆ มานเป่าจึงร้องขึ้นทันทีว่า ซื้อเลย เคอเคอหักคะแนนทันที และหลังจากนั้นไม่นานกล่องเครื่องมือก็ปรากฏขึ้นในพื้นที่ระบบของเคอเคอ มานเป่าหันมองซ้ายมองขวาอย่างลับๆ เมื่อเห็นว่าต้ายาหลานสาวคนโตและคนอื่นๆอยู่ไม่ไกลกันนัก แต่ก็มีต้นไม้บางต้น ขวางคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างนางกับพวกเขาอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงมองมาทางนี้ได้ไม่ชัดนัก มานเป่ารีบขยับก้น นั่งหันหลังให้กับฝูงชนและหยิบกล่องเครื่องมือออกมาจากระบบ สิ่งของภายในกล่องเครื่องมือนั้นเล็กมาก เห็นได้ชัดว่าเครื่องมือในกล่องนี้จัดไว้สำหรับงานเก็บสะสมโดยเฉพาะ ในนั้นมีพลั่วเล็กๆหนึ่งอัน กรรไกรต่างรุ่นกันสองอัน มีดต่างลักษณะสองด้าม และกล่องสะสมอย่างดีหนึ่งกล่อง ซึ่งมีไว้สำหรับใส่ต้นไม้โดยเฉพาะ พอเลื่อนลงมาพบว่ามีกระทั่งเครื่องมือทุกชนิดสำหรับเก็บสะสมสัตว์อยู่ด้วย มีบางอย่างที่มานเป่ารู้จัก เช่น แห ตาข่าย แต่ก็มีเครื่องมือหลายๆอย่างที่นางไม่รู้จักว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาถามสิ่งต้องสงสัยกับเคอเคอ โฮสต์ อันที่จริง host ควรจะเก็บพวกมันเอาไว้ในกล่องเก็บสะสมนะ แต่ช่างมันเถอะ นี่เป็นครั้งแรกที่ host ใช้งานเครื่องมือ ทักษะของ host ยังไม่ชำนาญ ดังนั้นในตอนเย็น ข้าจะสอนขั้นตอนการใช้งานเครื่องมืออย่างถูกต้องให้กับ host อีกครั้ง ในอดีต host ที่ยังเป็นเด็กน้อย คิดจะส่งอะไรเข้ามาสะสมในระบบ ยังต้องขอให้โจซื่อหลางพี่ชายสี่และคนอื่นๆ ช่วยกันหักและเก็บกิ่งไม้ให้ เพราะโดยพื้นฐานแล้ว host ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านตามลำพัง จะต้องมีคนคอยติดตาม host เมื่อนางออกจากบ้านไปทุกครั้ง คนบ้านโจไปรับและส่งหม่านเป่าที่โรงเรียนทุกเช้าและเย็นอยู่หลายเดือน เพิ่งจะหยุดรับส่งเมื่อ สองสาม เดือนนี้เอง ทั้งยังควบคุมสถานที่ที่หม่านเป่าจะสามารถไปได้อย่างเข้มงวด ดังนั้นตราบใดที่หม่านเป่าไม่ไปหาไปซ่านเป่าที่ตระกูลไป คนบ้านโจยังคงต้องให้ใครบางคนติดตามนางไปเสมอ หากผู้ติดตามเป็นรุ่นเล็กก็คือต้าโถหลานชายคนโตและต้ายาหลานสาวคนโต ไม่ก็เป็นเอ้อโถกับเอ้อยาหลานชายหลานสาวคนรอง ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็คือสองพี่น้องโจอู่หลางและโจลิ่วหลาง พี่ห้ากับพี่หกของนาง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ งานที่เคอเคอมอบหมายให้หม่านเป่าทำนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็คือการรวบรวมพืชเป็นหลัก พืชที่เป็นต้นเล็กๆ ก็สามารถโยนเข้าไปในพื้นที่ของระบบมันได้โดยตรงหลังจากเด็ดออกมา ด้วยระยะเวลาอันรวดเร็วในขณะที่พืชต้นใหญ่กว่านั้นต้องขอความช่วยเหลือจากโจอูหลางพี่ชายห้าและคนอื่นๆในการดึงทึ้งหรือหักลงมาให้นาง การรวบรวมสภาพแวดล้อมของพืชนั้นทำได้ยากเกินไป ตัวอย่างเช่นครั้งก่อนหน้านี้เมื่อโจอูหลางพี่ชายห้าและคนอื่นๆเห็นว่าหมานเป่าต้องการเก็บรวบรวมเห็ดราพวกเขาก็จะนำตัวกันเฝ้าดูหมานเป่าเก็บเห็ดเป็นเวลานาน มันยากที่จะขุดดินในพื้นที่ที่เห็ดเติบโตส่งเข้ามาด้วยหากต้องการส่งสิ่งอื่นที่ซับซ้อนกว่านี้เข้ามาสะสมในระบบอย่างเงียบๆยิ่งยากมากขึ้นไปอีก ดังนั้นเคอเคอจึงไม่เคยสนับสนุนหมานเป่าให้ซื้อกล่องเครื่องมือแต่ดูเหมือนว่าเมื่อหมานเป่าโตขึ้นก็มีสติปัญญามากขึ้นพูดง่ายๆว่านางฉลาดขึ้นและสามารถให้คำแนะนำที่ดีและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับครอบครัว ดังนั้นสถานะของหมานเป่าในครอบครัวก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆตามธรรมชาติแล้วพ่อกับแม่จึงผ่อนปรนการควบคุมที่เข้มงวดกับหมานเป่าลงเช่นกันอย่างน้อยเมื่อนางวิ่งไปเล่นที่ทุ่งกว้างหรือไปเล่นแถบแม่น้ำต้าโถหลานชายคนโตและต้ายาหลานสาวคนโตก็ไม่ต้องตามหลังนางไปทุกก้าวอีกแล้วที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือครั้งนี้หมานเป่าขึ้นไปบนภูเขาจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าในอดีตนั้นตราบใดที่หมานเป่าขึ้นไปบนภูเขาสมาชิกในครอบครัวจะอยู่ไม่ห่างจากหมานเป่าเกินห้าก้าวแต่ตอนนี้ตราบใดที่หมานเป่ายังปรากฏตัวอยู่ในสายตาของสมาชิกในครอบครัวให้พวกเขาสามารถมองเห็นได้เป็นครั้งคราวและเพียงพอแล้วเคอเคอเป็นระบบสิ่งที่เคอเคอทำได้ดีที่สุดก็คือการรวบรวมข้อมูลต่างๆและทำการวิเคราะห์จากข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้ ดังนั้นความแตกต่างเพียงเล็กน้อยนี้ที่หม่านเป่าได้รับเคอเคอจึงเป็นคนแรกที่ค้นพบเช่นกันดังนั้นถึงเวลารวบรวมองค์ประกอบการอยู่รอดของสัตว์และพืชเพื่อรับคะแนนพิเศษให้มากขึ้นกันแล้วล่ะนะ แน่นอนว่าหม่านเป่าเองก็รอเวลานี้อยู่เช่นกันครั้งสุดท้ายที่นางซื้อแท่งช็อตไฟฟ้าอันนั้นคะแนนของหม่านเป่าก็ใกล้จะหมดบอแบอยู่แล้วตอนนี้เหลือคะแนนเพียงแปดร้อยกว่าๆเท่านั้นหม่านเป่าโยนมีดเข้าไปในช่องว่างระบบของเคอเคอด้วยความพึงพอใจแล้วมองไปรอบๆปัดฝุ่นในสองมือเล็กๆของตนเองไปพลาง มารเป่าต้องการดูว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ใกล้ๆอีกหรือไม่ เพราะว่าเจ้านี่มันชอบที่จะเติบโตใต้ใบไม้หรืองอกอยู่บนตอไม้ เพียงแค่มองหาไปตามใต้ต้นไม้ก็พอแล้ว แต่มารเป่าค้นหาไปตามใต้ต้นไม้หลายต้นที่อยู่ใกล้เคียงก็ไม่พบอะไรอีกเลย ดังนั้นมารเป่าจึงตั้งหลักใหม่ ดวงตาเล็กๆของนางจึงเปลี่ยนทิศ แล้วเล็งไปตามตอไม้ที่ถูกตัดโค่นลำต้นออกไปแล้ว มารเป่าจำได้ว่า เคอเคอเคยกล่าวว่าพืชทุกชนิดมีวิถีแห่งการเจริญเติบโตในรูปแบบที่แน่นอน ดังนั้นอะไรคือเงื่อนไขสำหรับการเติบโตของเชื้อเห็ดราในตระกูลนี้ มารเป่าหมอบลงไปที่ตอไม้จนก้นโด่งชี้ฟ้า จ้องมองดูอย่างคลุมเครือ ต้ายาหลานสาวคนโตรู้สึกว่าอาหญิงเล็กชักจะนั่งยองๆอยู่ตรงนั้นนานเกินไปสักหน่อยแล้ว นางจึงอดไม่ได้ที่จะวิ่งเข้ามาดู อาหญิงเล็ก เจ้ากำลังดูอะไรอยู่ มารเป่าที่กำลังจ้องมองอย่างจริงจังก็เอ่ยตอบว่า ดูตอไม้น่ะสิ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้
นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ